ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้ผมเอาเหรียญพระเจ้าตนหลวงนะครับรุ่นแรกมาให้ชมนะครับ เหรียญที่เห็นนะครับ เป็นเหรียญบล็อกวงเดือนนะครับหน้าและหลังเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับเหรียญรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับต้องขออภัยจริงๆผมไม่สามารถบอกได้นะว่ามีบล็อกอะไรบ้างผมก็จะพูดเหรียญที่ผมมีนะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกวงเดือนเนาะให้สังเกตตรงผิวเหรียญนะครับ ผมซูมให้ดู สังเกตตรงผิวเหรียญนะครับจะมีเป็นเส้นๆเล็กๆเห็นไหมเนี่ยผมตะแคงให้ดูเนาะ ลักษณะเป็นเส้นเล็กๆเป็นวงเดือนนะครับตรงผิวเหรียญ เป็นที่มาของชื่อบล็อกนะครับ ด้านหน้าจะเห็นเป็นเส้นวงเดือนเลยส่วนด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็มีเส้นๆให้เห็นนะครับทั่วๆไปถ้าส่ององค์จริงเนี่ยจะเห็นชัดกว่านะครับแต่ผ่านกล้องก็จะ เห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆดู เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ เท่าที่ดูนะครับข้อมูลที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ผมไปศึกษาจากพี่ๆที่มีความรู้ ที่ได้ให้ความรู้ไว้นะครับ ขออนุญาตให้เครดิตพี่ๆที่ผมเอาความรู้มาแนะนำต่อด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีเหรียญทองแดงกับเหรียญอัลปาก้านะครับ เหรียญทองแดงเนี่ยจะได้รับความนิยมมากกว่านะครับ อย่างที่เห็นนะครับทองแดงดำๆแบบนี้จะมีความนิยมมากกว่าอัลปาก้านะครับ ก็จะมีราคาสูงกว่านะครับมีราคาสูงกว่า อัลปาก้าก็มีราคานะครับแต่ก็จะ drop ลงมาเนาะราคาเล่นหาสวยๆเนี่ย อันนี้ฟังเป็นราคาคร่าวๆนะครับไม่อยากให้คิดมาตายตัวเนาะ เล่นกันหลักหลายๆพันนะครับ มันถ้าสวยๆเนี่ยมันพระราคาพระเป็นอะไรที่บอกยากนะผมบอกอย่างนี้แล้วกันเล่นกันหลายๆพันนะครับ อย่างเหรียญที่ถือเนี่ยผมว่าน่าจะ 3,000 ถึง 4,000 อันนี้ผมประเมินเองนะครับ ถ้าผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ลักษณะเหรียญเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับมีเสี้ยนเดี๋ยวผมให้ดูหน้าหลวงพ่อให้ดูกนกนะครับ ให้ดูกนกมีความชัดมีความคมนะครับ เส้นคอลึกนะครับเห็นไหม กนก ผิวเหรียญเนี่ยเสี้ยนแบบ สะใจมากๆนะครับ เส้นเล็กๆเรียวๆ เหรียญ สังคติเรียบร้อยมากเลยนะครับ เหรียญนี้แกะบล็อกเรียบร้อยจริงๆนะครับ ลักษณะโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดู ผิวตึงๆนะครับ ผิวตึงๆ ขอบ ตั้งๆลักษณะแบบเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นยันผมซูมให้ดูเนาะ ดูความคมตัวหนังสือนะครับ ดูผิวเหรียญ เป็นเสี้ยนนะครับ ตัวหนังสือชัด จะมีคำว่าพระเจ้าคนหลวงนะครับ อยู่ด้านบนเนาะ ส่วนตรงช่วงเจาะเนี่ยจะมีร่องกระแทกนะครับ ช่วง เห็นไหมฮะ เป็นร่องให้เห็นเลย ลึกๆชัดๆแบบนี้นะครับ ผมชอบดูตรงจุดช่วงนี้นะครับ พวกเหรียญอะไรเงี้ย ถ้าเจอลักษณะเป็นร่องแบบเนี้ย ผมจะชอบดูเนาะ แบบชัดๆ อันนี้หูเหรียญนะครับ ไม่ถึงกับปีนมากนะครับ จะออกไปแนวค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ หูเหรียญ ดูเนาะ ลักษณะหูเหรียญแบบนี้นะครับ ส่วนขอบนะครับ ผมให้ดู เริ่มจากฝั่งนี้นะครับ ไล่ลงมาหมุนมาทางนี้นะครับ ดู นี่นะครับ มี ขออนุญาตนะครับ มีความรู้ที่ผมไปดูพี่ๆที่เขาให้ความรู้มานะครับ เขา มีพี่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเอาความรู้มาแบ่งปันพี่เพื่อนๆอีกทีนะครับ พี่ๆเขาแนะนำไว้ดีมากเลยเนาะ เขาบอกว่าเป็นจุดสังเกตการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาบอกด้านหน้าจะมีรอยแบบ เนี่ยเป็นรอยขอบ แบบเนี้ยครับ เหมือนเว้าๆหรือยังไงเนี่ยครับ จุดเนี้ยสองฝั่ง พี่ท่านที่ให้ความรู้กันดูจุดนี้ก็ ชัดเจนนะครับ ผมว่าพี่เขา ชี้จุดดูเลยอ่ะ อันนี้ผมก็มาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับ เผื่อมันมีประโยชน์นะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ ตรงขอบฝั่งนี้ มันเหมือนว่าเนื้อไม่เต็มนะครับ เมื่อมาเทียบกับฝั่งนี้นะครับ จะเป็นเหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ผมไปดู ฝั่งนี้ก็เป็นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ กล้องไม่ชัด ประมาณนี้นะครับ ส่วนขอบเหรียญผมให้ดูรอบๆเลยเนาะ เหรียญนี้ค่อนข้างทำออกมาเรียบร้อยนะครับ ลองสังเกตขนาดรอยตัดนะครับ ค่อนข้างจะเรียบร้อย โอเคนะครับ โดยรวมเนาะก็พยายามจะ แนะนำความรู้เท่าที่หามาได้มากที่สุดนะครับไว้ดูอีกจุดเนาะ ตรงขอบ นี่นะครับ ลองสังเกตดูนะพี่ๆเพื่อน โอเคครับพี่เพื่อนวันนี้ผมก็มีพระมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หากผมพูดไม่รู้เรื่องยังไงเนี่ยขออภัยจริงๆนะครับขออภัยอย่างสูงเลยนะครับคอมเมนต์ติชมได้นะครับน้อมรับทุกความคิดเห็นนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ แสงค่อนข้างจะให้ดูยากเนาะมันสะท้อนอะ โอเคครับวันนี้ผมก็มีคลิป แล้วก็พระเครื่องมาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ